สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งและผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับ วันนี้กับผมช่างกันโมซาวเทคนะครับ จะมานำเสนอ เทคนิคการติดตั้งเครื่องเสียงกลางแจ้งชุดเล็กนะครับ ในวิดีโอบล็อกฉบับที่สองของของผมเองนะครับ อ่ากับประเด็นที่ว่า น้องใหม่ไมค์ไม่หอนนะครับ เป็นประเด็นหนึ่งที่ชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง ที่มือใหม่ๆนะครับ อันนี้วิดีโอนี้ผมขอบอกก่อนนะครับว่าเป็นวิดีโอสำหรับมือใหม่นะครับ แล้วก็เน้นในการตั้งเครื่องเสียงกลางแจ้งชุดเล็กนะครับ เนื่องจากเครื่องเสียงกลางแจ้งชุดเล็กนี่เป็นเครื่องเสียงที่ผู้ที่ฝึกเล่นใหม่ลงทุนนะครับ ด้วยทุนน้อยๆ ก็จะไม่มีระบบ Sound Engineer นะครับ ก็คือหมายความว่าเป็นระบบที่ใช้เองบริการเองนะครับของเจ้าของนะครับ ส่วนระบบเครื่องเสียงที่เป็นระบบ พี เอ ใหญ่ๆนั้นเขามี Sound Engineer มีผู้ดูแลในระบบเสียงอยู่แล้ว อันนั้นไม่น่าเป็นห่วงนะครับ แต่ประเด็นนี้มาจากคำถามของมือใหม่หลายๆคน และก็คนที่ยังไม่เคยเล่นเลย แม้กระทั่งซื้อไปเล่นในงานบ้านของตัวเองนะครับ นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูนะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับ ในการตั้งเครื่องเสียงเวทีเล็กก่อนนะครับ ครับ อ่า มาดูเนี่ย อย่างนี้นะครับ เวทีเล็กที่เราพูดถึงเนี่ย ก็จะเป็นงานเล็กๆในหมู่บ้านในตำบลในพื้นที่นะครับ อ่า ไม่ใช่งาน พี เอ ขนาดใหญ่นะครับ อาจจะมีตู้ลำโพงซับเบสนะครับ อย่างที่ภาพที่เห็นนะครับ เป็น อ่า สี่คูณสี่ หรือ สองคูณสอง ประมาณนี้นะครับ อ่า ซับเบส สองตัว แล้วก็เวที แล้วก็มี front อยู่หน้าเวทีให้นักร้อง สองตัวนะครับ นี่เป็น อ่า ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรา อ่า เรามาดูนะครับว่าหลายๆตัวอย่างในการตั้งเครื่องเสียงนะครับ เนี่ย อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นชุดเล็กๆนะครับ มัน มันจะมีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับ วันนี้ที่เรามาพูดถึงก็คือจะพูดถึงตำแหน่งการวาง การวางไมค์หรือว่าตำแหน่งการนำเสนอกับเจ้าภาพเนี่ย เราต้องป้องกันตัวเองนะครับ เอาตัวรอดนะครับ หลายๆทางนะครับ มาดูภาพอื่นๆก่อนนะครับก่อนที่จะพูดกันนะครับ ลักษณะการตั้ง เครื่องเสียงนะครับลักษณะการตั้งเครื่องเสียงเราจะสังเกตเห็นว่าตู้ลำโพงเนี่ย ตู้ลำโพง นะครับจะต้องวางไว้ ด้านหน้าเวทีนะครับอ่าดูอ่าท่านดูที่แนวตู้ลำโพงนะครับมาดูของเจ้าที่แล้วนะครับอ่า คือจะอยู่ มาดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ก็คือจะอยู่กับขนานกับ ขอบหน้าเวทีนะครับส่วนมากจะอยู่ที่ขอบหน้าเวทีนะครับขนานกับแนวแนวขอบหน้าเวทีนะครับ เสียงก็จะสาดออกไปข้างนอก นะครับส่วน ฟอนต์สองตัวที่อยู่หน้าเวทีที่ท่านเห็นนะครับลำโพงเล็กๆสองตัวที่ตั้งอยู่หน้าเวทีนะ เป็นลำโพงนักร้องก็จะหันเข้าหานักร้อง ทีนี้ ทีนี้มันเกี่ยวยังไงกับไมค์หอนนะครับ เกี่ยวครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า มันจะไปเกี่ยวกับไมค์หอนตรงไหน ตรงที่ ถ้า อ่าเดี๋ยวมาดูภาพ ภาพนี้ดีกว่า จะเห็นชัดเจนกว่านะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูภาพนี้ ภาพที่เห็นก็คือ สีแดงเนี่ยคือเวทีนะครับ ไอ้สีขาวบนเวทีก็คือ ลำโพงฟอนต์นะครับไอ้เสาตรงกลางนี่ท่านจะเห็นก็คือ ตำแหน่งตำแหน่งของนักร้องตำแหน่งของพิธีกรนะครับ พิธีกรสิ่งที่ต้อง อ่า ดูนะครับก็คือดูหนึ่ง ตำแหน่งลำโพงนะครับตำแหน่งลำโพง หน้าเวทีนะครับก็จะอยู่ขนานกับแนวเวทีนะครับ นี่คือลักษณะการตั้งลำโพงเล็กหรือถ้าไม่มีเวที ท่านก็ควรจะจัดโซน โซนข้างหลังข้างๆตรงกลางเนี่ย เป็นจุดของพิธีกรนะครับ เป็นจุดพิธีกร นะครับ ทำไมต้องจัดอย่างนี้นะครับทำไมต้องจัดอย่างนี้ท่านจะสังเกตเห็นนะครับ ว่า ลักษณะไมค์มันหันหน้าเข้าหาคนพูดนะครับมันหันหน้าเข้าหาคนพูด ตูดมันจะมาหาลำโพงนะครับ นี่คือการวางตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ การวางตำแหน่งอย่างนี้ ไมค์จะไม่หอนเด็ดขาดนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะว่า เป็นการวางตำแหน่งที่บังคับให้ พิธีกรหรือ เอ็ม ซี เนี่ยยืนอยู่บนเวทีนะครับยืนอยู่บนเวที แล้วครับแล้วก็ลำโพงก็จะออกมาข้างนอก ไม่มีทางที่จะ feedback เด็ดขาดนะครับแล้วก็ตัวลำโพง front สองตัวนี่ ก็ยังอยู่หลังไมค์นะครับ ยกเว้นยกเว้น พิธีกร เอามือห้อยลงแล้วหันหน้าไมค์ไปหาลำโพง นะครับ โอกาสเสี่ยงนะครับโอกาสเสี่ยงในการที่จะเกิดไมค์หอน มีน้อยมากนะครับ ข้อสำคัญนะครับข้อสำคัญ ข้อสำคัญ สำหรับมือใหม่เนี่ยเรา เราจะต้องเป็นผู้วางนะครับเป็นผู้วางตำแหน่งนะครับ เราเป็นทั้ง organize เองนะครับ ก็คือ จะทำยังไงก็ได้ นักร้องหรือ ประธานหรือ เจ้าภาพเนี่ย เวลาจะพูดอะไรเนี่ย หลีกเลี่ยงนะครับสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงคือการถือไมค์เดินไปที่โต๊ะ วี ไอ พี ข้างหน้านะครับ การถือไมค์ไปที่โต๊ะ ให้เจ้าภาพพูด อันนี้ ขอให้หลีกเลี่ยงนะครับนี่เป็น ข้อจำกัดเป็นหลักเป็นเทคนิคนะครับของ organize เลยนะครับของผู้จัดเลยนะครับ เราจะต้อง อ่าเน้นความ สง่าแล้วก็ความปลอดภัยของเราก็คือเชิญเจ้าภาพ ไปด้านหน้าเวทีนะครับ หรือ อวิทยากรนะครับ วิทยากร ก็ ให้เราต้องตกลงกันก่อนว่า คุณ ถ้าไม่มีความจำเป็นคุณอย่าคุณอย่าเดิน เพ่นพ่านไปหน้าเวทีนะครับ ไม่ใช่วิทยากรเดินไปโต๊ะนู้นโต๊ะนี้ถือไมค์ไปด้วยวีดวาดวีดวาดปรับกันไม่ไหวนะครับ สิ่งที่จะเสียหายนอกจาก จะเกิดเสียงรำคาญนะครับเกิดความไม่พอใจของเจ้าภาพแล้วนะครับ สิ่งที่จะเสียหาย ดอกลำโพงดอก เสียงแหลมเนี่ยปากแหลมคุณจะขาดนะครับ อาจจะลามไปถึง เสียงกลางก็ได้นั่นคือความเสียหายอย่างใหญ่หลวงนะครับสำหรับคนรับงานราคา ไม่ถึง ห้าพัน นะครับ อย่าลืมว่าปากแหลมนะวอยก็ สองสามร้อยแล้วนะครับ แต่ละตัว นะครับหากมีความจำเป็นจริงๆที่จะ ไปรับประธานหน้างานหรือไปอะไรให้ประธานจับฉลากอย่างเงี้ยนะครับ ก็ หลีกเลี่ยงการหันไมค์เข้าหาลำโพงนะครับ แต่ในระบบเครื่องเสียงอันนี้พูดถึงระบบเครื่องเสียงที่มือใหม่นะครับเครื่องเสียงที่ จับนู่นจับนี่มาผสมกันนะครับไม่รู้ว่าแอมยี่ห้ออะไรบ้างลำโพงยี่ห้ออะไรผสมกันไปหมด นะครับแล้วก็มีระบบป้องกันยังไม่ ไม่ดีพอนะครับให้ให้เราหลีกเลี่ยงทางกายภาพ นะครับให้เราหลีกเลี่ยงทางกายภาพนะครับ การทำแบบนี้จะช่วยนะครับจะช่วยได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจะช่วยได้ถึง เก้าสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ บางคนนี่ เราจะรู้สึกน้อยมากเลยนะครับเมื่อเจ้าภาพบอกว่าโอ้เครื่องเสียงยังไงเนี่ย จ้างมาเป็นพัน เครื่องเสียงไม่ดีเลยวีดคำเดียวก็เกิดความเสียหายแล้ว นะครับ ถ้าเกิด เจ้าภาพบอกเฮ้ยเฮ้ยเอาไมค์มานี่หน่อย ก็ ต้องตกลงกันก่อนนะครับว่าเชิญ <laughs> เชิญบนเวทีนะครับหาเวลาเชิญเจ้าภาพขึ้นไปพูดบนเวทีหรือว่าเชิญท่านประธานเป็นพิธีการดีกว่านะครับอย่าถือไมค์ไปให้ประธานพูดที่โต๊ะ นะครับอันนี้ไม่เหมาะสมนะครับนอกจากจะเกิดความเสียหายในด้านทางกายภาพของเสียงนะครับ แล้วก็ จะมีปัญหาหลายหลายอย่างนะครับบางที พูดแล้ววางไมค์ไว้บนโต๊ะนี่โดนเหล้าโดนน้ำโดนอะไร ก็เกิดความเสียหายไปเยอะแยะนะครับ ฉะนั้น เทคนิคต่างๆนะครับ เราต้องมาศึกษาเทคนิคทางกายภาพด้วยนะครับวางไมค์การตั้งไมค์การวางไมค์วางตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งที่สำคัญคือตำแหน่งพิธีกรตำแหน่งนักร้อง ตำแหน่ง ประธานในงานตำแหน่งของเจ้าภาพว่าจะให้เขายืนตรงไหนนะครับบันไดนะครับก็ ไว้ข้างเวทีนะครับ ถ้าไม่ใช่งานโชว์งานอะไรก็อย่าใช้บันไดหน้าเวทีนะครับบางทีพิธีกรเดินไปรับเจ้าภาพนี่ เต็มๆเลยนะครับหันหน้าเข้าลำโพง หันไมค์เข้าลำโพงสำหรับวิดีโอบล็อกนี้ก็มีเท่านี้นะครับเป็นวิดีโอบล็อกสั้นๆนะครับตอบสนองที่คนที่หลายๆคนถามมาว่าโอ้โห ผมปรับยังไงแล้วมันก็ยังหอน ก็ นี่ครับ ในการวางตู้ลำโพงเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ อ่าเป็น เป็นพื้นฐานนะครับเป็นพื้นฐานนะครับเป็นพื้นฐานในการ ออกงานเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับเริ่มต้นจากชุดเล็กๆนะครับ อ่าขอให้ทุกคนนะครับสนุกสนานนะครับในการ ใช้งานในการให้บริการเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับโดยเฉพาะชุดเล็กนะครับที่ โดยเฉพาะชุดเล็กชุด เจ้าของเป็น sound เทคนิคเองนะครับเป็น sound engineer เองนะครับ เมื่อเราใช้ระบบ พี เอ ขนาดใหญ่ ค่อยมี sound engineer ที่สมบูรณ์นะครับ ขอฝากไว้เท่านี้ครับฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามในตอนต่อไปนะครับ จะเป็นทั้งทั้งด้านเทคนิคและก็ อื่นๆนะครับมาเล่าให้ฟังจากประสบการณ์นะครับสิ่งที่ผมมาพูดนี่คือประสบการณ์การเล่นเครื่องเสียงด้วยตนเองนะครับการเล่นเครื่องเสียงด้วยตนเองโดยที่เราไม่มีเงินจ้าง sound engineer นะครับสวัสดีครับผม